ให้คุณผู้ชมไปดูนาทีที่ตำรวจฉะเชิงเทรานะคะ บุกไปจับกุมตัวเป็นโจรชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อ ไปจับตอนที่เขากำลังนอนหลับสบายอยู่ในมุ้งเลยค่ะ
ถอยออกไปถอยออกไป
เองชื่ออะไร
ถอยออกไปก่อน
ชื่อบอล
เราจะเกี่ยวด้วยใช่ไหม
ชื่ออะไร
ถอยออกไป
เอาหมูออกดิ
หนูแค่ขอดู
อมรเทพอะไรนะ
เอา
อมรเทพพินิจดีครับ อมรเทพพินิจดี
หนูแค่ขอดูค่ะพี่ เพราะหนูไม่รู้เรื่อง
โอนมาแล้วใช่ไหม
เดินออกไปนู่น
โอเคโอเคโอน
เดินออกไปถ้าไม่อยากเกี่ยว
เอาให้อยู่นะ
นอนอยู่กับมึงเนี่ยมึงบอกว่าไม่รู้
ให้เอาเอามือมาเอาเอามือไพล่หลังมา
มือหลังมามือหลังมามือขวามือขวามือขวา
มือไพล่หลัง มือไพล่หลังแล้วก็นอนลงไป
มือขวามา มือขวา
ตังเหลือเท่าไหร่ไอ้หนู
มันมีผมยอม
นอนหลับอุตุอยู่บนที่นอนอยู่ในมุ้งไม่รู้ฝันดีฝันร้ายแต่ที่แน่ๆเนี่ยแหละงานนี้มาแล้วจริงๆฝันเป็นจริงตำรวจมารวบตัวนะคุณผู้ชมตำรวจสภ.บางปะกงนะคะสนธิกำลังเขาสนธิกำลังกันงานนี้ต้องบอกว่าเข้าตลบมุ้งจับโจรคุมตัวในบอสอายุ ยี่สิบสี่ ปีใส่กุญแจมือเลยนะคะตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหลับสบายอยู่ในบ้านเลยในบอสเนี่ยก่อนหน้านี้ไปก่อคดีชิงเงินจากร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งริมถนนจรัญญานนท์แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งค่ะก็ถือเป็นการจับกุมตัวได้อย่างรวดเร็วนะก่อเหตุวันที่หกกุมภาพันธ์ตอนตีหนึ่งจับได้แปดโมงเช้าโอ้โหไม่ถึงเจ็ดชั่วโมงตำรวจรวบตัวได้ค่ะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อเล่าให้ฟังว่าคนร้ายทำทีมาขอซื้อลูกอมครับกลับออกไปแล้วนะสักพักกลับมาอีกย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เปิดเสื้อโชว์ปืนที่เหน็บอยู่ข้างเอวเลยครับแล้วโยนถุงผ้าสีเขียวพูดข่มขู่พนักงานที่เคาน์เตอร์ให้หยิบเงินในลิ้นชักใส่ถุงผ้าด้วยความตกใจอ่ะพนักงานก็เลยทำตามคำสั่งครับหยิบเงินสดให้ไปประมาณ ห้าพัน บาทตำรวจตรวจสอบบริเวณลานจอดรถหน้าร้านสะดวกซื้อพบถุงบรรจุลูกอมตกอยู่นะนี่เป็นเป็นเบาะแสก็เลยแกะรอยทราบว่าคนร้ายเนี่ยมีบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
ค่ะ อือหือ
แถวๆนั้นด้วยนะบ้านของเขาอ่ะ
อยู่แถวๆเลยนะเออตัวในบอลยอมรับว่าเขาใช้ปืนปลอมคุณผู้ชมเอาปืนปลอมไปข่มขู่ชิงเงินที่ร้านสะดวกซื้อจริงแล้วก็โยนปืนทิ้งระหว่างทางตำรวจก็คุมตัวสิบอกไปบอลไปหาสิโยนปืนทิ้งที่ไหนปืนปลอมก็ต้องหานะไปหามาเป็นหลักฐานมาให้ได้ส่วนเงินสดของกลาง ห้าพัน บาทในบอลบอกผมเอาเงินไปใช้หนี้และเล่นพนันหมดแล้วพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ